สวัสดีครับนะครับผมในเรื่องของ เลือดข้นกับสาเหตุนกเขาไม่ขันนะครับผมพอดีวันนี้มีพี่นะครับที่น่ารักเขาแบบ คงเป็นห่วงผมนะครับก็เลยพูดถึงว่า พอดีมีคุณหมอนะครับเขาโจมตีผมนะครับซึ่งจริงแล้วผมก็ พยายามคิดว่าก็ไม่เป็นไรหรอกก็แบบโฟกัสกับงานก็ยังไม่ได้ ก็ยังคืออะไรนะก็ยังแบบไม่ได้สนใจใช่ไหมปุ๊บแต่ว่าพอดีวันนี้บังเอิญว่าระหว่างหา reference นะครับก็เจอคุณหมอท่านหนึ่งนะครับที่ตั้งใจจะ ท่านพูดดีเนาะจะเอามาเป็น reference นะครับก็เลยเข้าไปดูว่าท่านเคยพูดในประเด็นไหนเพิ่มเติมนะครับคือท่านพูดว่า 70% ของอาการนกเขาไม่ขันเกิดจากสภาพร่างกาย 20% เกิดจากจิตใจอะไรเงี้ยครับดีตั้งใจจะเอามาใช้เข้าหาคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะครับก็ไปเจอคอนเทนต์หนึ่งนะครับท่านก็พูดว่ามีคลิปหนึ่งที่พูดว่าเลือดข้นนะครับเป็นสาเหตุของการนกเขาไม่ขันนะครับผมก็อ้าว ท่านเหรอที่พูดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลย ก็เลยยังไม่กล้าเอามาก่อนนะครับเพราะไม่แน่ใจว่าท่านอาจจะไม่ได้ happy นะครับแต่ว่า meaning นะครับที่พูดคำว่าเลือดข้นนะครับเพราะว่าคอนเซปต์ของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับมองว่า จูนะครับที่แข็งตัวได้นะครับผมเกิดจาก เลือดวิ่งเข้าไปเลี้ยงนะครับฉะนั้นนะครับผมถ้าเกิดเลือดมันไม่สะอาดนะครับผมมันก็จะมีสิ่งสะสมทำให้เกิดเป็นความข้นเป็นความหนืดนะครับทำให้เวลาหัวใจสูบฉีดเลือดเข้าไปอะครับมันทำให้ไปได้ยากแล้วก็ผมก็ยกตัวอย่างว่า เหมือนการเป่าอย่างเงี้ยถ้าเลือดเราโอเคเราก็เป่าได้ดีถูกต้องไหมครับถ้าเลือดเราข้น มันก็เกิดเป็นคล้ายๆกับความดันย้อนกลับซึ่งผมนะครับเป็น marketing พยายามจะพูดให้คนฟังเห็นภาพและเข้าใจง่ายนะครับนี่คือโดยเจตนานะครับผมแต่ คำที่ผมใช้พูดก็คือคำว่าเลือดหนืดเลือดข้นนะครับและเลือดข้นในนิยามทางการแพทย์นะครับก็จะมีข้อมูลแบบนี้นะครับผมซึ่งก็ไม่ผิดนะครับเพราะถ้าเราใช้คำว่าเลือดข้นในนิยามของการแพทย์คุณหมอเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่สาเหตุซึ่งตรงนี้น้อมรับนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามเปลี่ยนคอนเทนต์ในการสื่อสารนะครับให้ใช้ศัพท์คำอื่นเพื่อให้ไม่เกิดการสับสนนะครับผมแล้วก็เรียนคือมีพี่ๆหลายท่านนะทักเข้ามาว่าคุณหมอโจมตีทำไมไม่โอเคเลยคุณหมอยังไม่เคยลองใช้ผลิตภัณฑ์เลยคือต้องบอกว่าคุณหมอเขาพูดถึงว่าการที่ผมใช้คำว่าเลือดข้นนะครับเขาไม่ได้แบบโหผลิตภัณฑ์นี้มันหลอกลวงเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับส่วนเรื่องของน้ำนะครับผมอย่างนี้ครับ จุดเริ่มต้นที่ผมแนะนำว่าให้กินน้ำขนาดนั้นเพราะว่านะครับเมื่อสัก 5-6 ปีก่อนนะครับมันมีกระแสการดื่มน้ำอย่างเงี้ยครับขวดขนาด2ลิตรพอดีหาขวดเปล่าไม่ได้นะครับแล้วพกแล้วก็ดื่มแล้วเขารู้สึกว่าร่างกายเขาดีขึ้นนะครับผมก็ลองทำแต่ผมก็ไม่ได้ถึงท่านใช้ขวดนี้นะครับก็ใช้ขวดเป็นอย่างนี้แหละครับ600 ซีซีนะครับซึ่งผมก็มองว่าตัวผมเองตื่นมาดื่มชั่วโมงละ1ขวดผมดื่มได้นะครับจนถึง6โมงเย็นแล้วก็เนี่ยครับ600 ซีซี นะครับซึ่งผมดื่มชั่วโมงละ1ขวด ผมมองว่ามันไม่ได้เยอะเกินไปสำหรับผมและน้องชายหรือคุณแม่ก็ทานนะครับแต่ว่าที่ในคลิปที่คุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นภาวะนะครับ น้ำอะไรสักอย่างนะครับผมจำไม่ได้นะครับแต่บอกว่ามันไม่จริงคือผมก็ต้องบอกว่าผม นะครับมีข้อมูลแบบนี้นะครับว่าภาวะไมเกรนนะครับเกิดจากที่ความเครียดของเราทำให้ร่างกายเราร้อนขึ้นนะครับทำให้น้ำนะครับระเหยออกจากเลือดเมื่อทำให้เลือดเคลื่อนไปเลี้ยงสมองได้ไม่พอก็เกิดอาการปวดหัว อ่ะ concept นี้ก่อนนะครับผมนั่นหมายความว่ายังไงครับแปลว่าเลือดที่มีภาวะเนี่ยครับมันก็มีส่วนซึ่ง ถ้าไม่ใช้คำว่าเลือดข้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการบ้านมากขึ้นในการจะเรียกว่าแล้วถ้าเกิดภาวะอย่างเงี้ยนะครับควรจะใช้ศัพท์คำว่าอะไรถ้าไม่ใช้คำว่าเลือดข้นนะครับแล้วก็ทำไมผมจะพูดเรื่องน้ำนะครับเพราะตัวผมเองอะครับก็เคยเมื่อ5ปีตอนที่เป็นกระแสที่ดื่มน้ำขวดอย่างเงี้ยครับแล้วเมืองนอกเขาทำผมก็เห็นคนในเมืองไทยหลายคนทำแล้วก็ดีนะครับแล้วน้ำนะครับ600 ซีซีดื่มตั้งแต่8โมงเช้าก็คือเราตื่นขึ้นมาถูกไหมครับแล้วก็จนถึง6โมงเย็นนะครับผมทำมาหลายปีแล้วครับแต่ว่าก็มีที่พูดประเด็นนี้นะครับเพราะมีพี่หลายท่านที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็บอกว่าสุดท้ายก็เน้นแต่จะขายของผมก็เลยพูดถึงเรื่องการดื่มน้ำเพราะจากสมมติฐานที่ว่าก็ถ้าเราดื่มน้ำแล้วเลือดนะครับมันมีความสมดุลมากขึ้นเพราะเมื่อกี้พูดว่าเวลาเราเครียดความร้อนในร่างกายเราสูงขึ้นถูกต้องไหมครับมันทำให้เกิดนะครับภาวะเนี่ยครับน้ำระเหยออกจากเลือดนะครับฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าการดื่มน้ำแน่นอนครับมันต้องไม่หายเท่าผลิตภัณฑ์อยู่แล้วแต่ว่า ถ้าเลือดเรานะครับไม่มีน้ำในระดับที่เหมาะสมนะครับมันจะทำให้การเคลื่อนตัวดีขึ้นเพราะเลือดก็ไปเลี้ยงอวัยวะอื่นๆนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้พูดทุกคลิปนะครับแต่เชื่อว่าถ้าไปนั่งย้อนดูคลิปที่ผมพูดนะครับมันจะมีประเด็นที่บอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเหมาะกับผู้ที่ยังมีอารมณ์ทางเพศแต่จูแข็งตัวไม่เต็มที่นะครับซึ่งเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งอันนั้นนะคือคุณต้องมีอารมณ์หรือมีอารมณ์ทางเพศลดลงถูกต้องไหมครับหรือว่าเส้นประสาทซึ่งเราก็ไม่ได้พูดเพราะเราย้ำแล้วว่าคุณต้องมีอารมณ์ทางเพศปกตินะครับผมแล้วก็โอเคแค่ไม่แข็งซึ่งการไม่แข็งอย่างเงี้ยก็หมายความว่าระบบอื่นนะคุณปกติแล้วขาดแค่ตรงน้ำนะครับฉะนั้นนะครับพอดีก็รู้สึกว่าไม่สบายใจนิดนึงเพราะว่าก็มีพี่หลายคนก็ไปพิมพ์ถามว่าผมก็ไปดูคลิปมันมาครับให้ดื่มน้ำ6 7 6-8 ลิตรบ้าไปแล้วผมก็ เอาจริงๆนะครับคือถ้าถามผมนะครับก็ผมก็เป็น marketing ที่อยู่บริษัทนี้นะครับ ก็ไม่ได้จะต้องการจะไปเอาชนะค้าคานนะครับเพียงแต่ว่า ก็คิดว่าถ้าพี่หลายๆคนที่เห็นคลิปผมแล้วก็บังเอิญได้ไปเห็นคลิปนั้นก็อาจจะเอ๊ะ แล้วสรุปที่คุณหมอพูดมันจริงหรือไม่จริงซึ่งถ้าผมเงียบไปเลยไม่พูดนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะกระทบอะไรกับ ลูกค้าหรือพี่ๆที่กำลังตัดสินใจกับผมอยู่ผมก็เลยพยายามจะตัดสินใจพูดด้วยท่าทีที่ระมัดระวังนะครับว่าเอ๊ะนะครับผมจะ ใช้ศัพท์คำอื่นที่ไม่ใช่คำว่าเลือดข้นนะครับเพราะว่าเอาจริงๆนะครับคือตอนผมไปนั่งดูเนี่ยผมก็รู้สึกแล้วแหละว่าเอ๊ะผมต้องมีปัญหาแน่เลยเพราะผมไปนั่งดูปุ๊บอะ keyword ที่เป็นปัญหาอยู่คือคำว่าเลือดข้นนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะ ศึกษาแล้วใช้นิยามศัพท์คำอื่นนะครับเพื่อให้มัน complete เพราะว่าเราก็ต้องพูดว่า คุณหมอเขาก็จะต้องมีโน้ตฮาวที่มันยึดถือกันมานานถูกต้องไหมครับส่วนบริษัทที่ทำธุรกิจอย่างเรานะครับผมก็พยายามจะหา solution นวัตกรรมโอกาสทางการตลาดใหม่ๆขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดได้ดูนะครับจากเว็บไซต์ที่เราเปิดแล้วเราเอา คนที่ทำผลิตภัณฑ์แล้วได้ผลไปแปะแปะแปะนะครับผมก็จะเห็นใช่ไหมครับว่ามันก็ได้ผลถูกต้องไหมครับฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าขอบคุณนะครับพี่ๆ RR ทุกท่านที่ทักปอยแล้วก็มาบอกนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า เรื่องนี้มันดีตรงที่ว่าหนึ่งถ้าเกิด เรื่องความว่าเลือดข้นนะครับ ถูกเคลียร์ให้เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องเช่นไม่ใช่ว่าเลือดข้นในทางการแพทย์เป็นอย่างนี้แต่เลือดข้นที่ปอยพูดเป็นอย่างนี้ปอยไม่อยากจะเถียงในประเด็นนั้นนะครับปอยพอจะเข้าใจนะครับก็เลยอยากจะทำให้มันถูกต้องเดี๋ยวปอยจะลองศึกษาและใช้นะครับภาวะเลือดเคลื่อนตัวช้าหรือใดๆก็ตามนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับส่วนเรื่องการดื่มน้ำนะครับผม ตอนนี้คลิปมันยาวมากแล้วครั้งแรกปอยตั้งใจว่าจะอัดใน TikTok แต่ TikTok มันได้แค่3นาทีหมายถึงว่าเอากดอัด TikTok ปอยเลยจะถ่ายวิดีโอจากข้างนอกแล้วก็บันทึกนะครับผมแล้วเอาไปตัดต่อแล้วอัพขึ้นอีกทีเพราะว่าถ้าทำอย่างนี้มันได้สูงสุด10นาทีเนาะฉะนั้นผมก็ขออนุญาตนะครับก็คือว่าอาจจะขอโทษนะครับคุณหมอที่เข้ามาดูคลิปนี้คือท่านได้มีโอกาสเนาะเราก็โอเคปอยก็เลยคิดว่าท่านอาจจะไม่ค่อย happy คิดว่าปอยแบบ หลอกลวงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฉะนั้นจริงแล้วปอยตั้งใจนะว่าจริงแล้วมันมีคลิป reference อะที่ท่านพูดว่า70%เกิดจากภาวะร่างกาย 20% เกิดจากจิตใจอย่างเงี้ยจริงๆแล้วปอยชอบนะครับแต่ว่าพอดีบังเอิญเห็นว่าท่านรู้สึกไม่โอเคกับการสื่อสารของปอยปอยก็ขออนุญาตเว้นนะครับแต่ก็ขอเรียนนะครับถ้าเกิดผมเชื่อว่าท่านน่าจะ ดูคลิปปอยแหละอันนี้นะครับปอยขออนุญาตขอโทษนะครับที่ทำให้ท่าน รู้สึกไม่โอเคนะครับแต่ว่าปอยก็พูดว่าคือปอยเข้าไปดูคลิปท่านไอ้ก่อนหน้านี้นะครับปุ๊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 บปอยรู้สึกชอบนะครับแล้วปอยก็จะตั้งใจว่าจะเอาข้อมูลในการอ้างอิงนะครับในการสื่อสารอยู่แล้วนะครับผมก็ขอโทษนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะครับก็ผมก็ขออนุญาตเพราะผมเป็นหัวหน้า โปรเจกต์นี้อยู่แล้วนะครับก็ขออนุญาตรับปากนะครับว่าจะปรับปรุงในการสื่อสารให้ชัดเจนและระมัดระวังมากขึ้นนะครับก็ปอยสุดท้ายแล้วเฮียจอยนะครับปอยขออนุญาตขึ้นไลน์นะครับถ้าเกิดใครมีอะไรติชมก็ ทักมาได้นะครับผมแล้วก็ วันนี้ก็ขออนุญาตนะเพราะปกติแล้วคลิปมันจะต้องขึ้นตอน 2 ทุ่มใช่ไหมครับแต่ว่าปอยก็รับรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับแล้วพอดีได้ไปเห็นคลิปนะครับที่คุณหมอพูดนะครับในสิ่งที่ปอยพูดใน issue นี้นะครับปอยก็เลยคิดว่าเอ๊ะปอยก็ไม่สบายใจนะครับไม่อยากแบบว่าให้คิดว่าเราแบบ เป็นเด็กที่ไม่น่ารักยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันขอบคุณมากครับ